กลับไปนอนดีไหมนี่ผม ทำหมวกคลุมตัวเล็ก ฟูปุยขึ้นแล้ว <laughs> แต่ทำไมก็เพลินดีแต่ อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์เป็นอาสาทักอาจารย์ไม่หันเลยสงสัยไม่ได้ยินนะ <laughs> อาจารย์ลำลาย กลางคืนอาจารย์เป็นอาสา <laughs> อาจารย์ที่โรงเรียนเมืองใหม่โรงเรียนนาฏศิลป์นะ สอนผมตั้งแต่สมัยป.1 ป.2 เลย <laughs> โอเคครับ ก็สงสารตัวเองจะกลับไปนอนดีไหมนี่ โอเคครับ ถ้าเกิดไม่ไหวนี่จะกลับไปนอนแต่ก็อยากจะทำให้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้ จะมีผ้าตรงนี้กับหมวก โอเคครับ <laughs> ยิ่งเก็บก็ยิ่ง แบบว่าเป็นมวลมากขึ้นผ้าก็จะดูเป็นวัตถุ ปุยมากขึ้นนะผม ผ้าคลุม เดี๋ยวขอบคุณพี่ซีใหญ่รุรีให้นั่งทำงานครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ คอยคุณพ่อมารับลูกคุณลูกอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำไปสักนิดหรือกลับเลยเดี๋ยวดูร่างกายตัวเองกันนะ